เปิดตำแหน่งบรู๊ค ดนุพร สามีของกบสุวนันท์ หลังสะพัดว่อนโผรายชื่อครม.เศรษฐาหนึ่ง เรียกว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วเศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทย หลังจากที่สภาได้มีการโหวตได้รับคะแนนจากสสสวอย่างท่วมท้น โดยเสียงเห็นชอบทั้งหมด 482 เสียง ไม่เห็นชอบ 165 เสียง งดออกเสียง 81 จากทั้งหมด 728 ซึ่งเพียงพอต่อเสียงที่ต้องการ 375 เสียงเท่านั้น ล่าสุดกลายเป็นที่ฮือฮาโผครม.เศรษฐาหนึ่ง หรือครม.นิดหนึ่ง ก็สะพัดกันว่อน เพื่อไทยยึดคมนาคมแลกมหาดไทย ด้านอนุทินชาญวีรกูล ส่อได้เป็นรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ส่วนนายเศรษฐาควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ผลักดันนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาท เพราะนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยและของนายเศรษฐา โดยเบื้องต้นนั้นโผครม.เศรษฐาหนึ่งที่คาดการณ์กันไว้ อีกหนึ่งบุคคลที่ถูกจับตามองก็คือบรู๊ค ดนุพร ปุณกัน สามีของกบสุวนันท์ โดยโผครม.เศรษฐาหนึ่ง บรู๊คนั้นนั่งตำแหน่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง หลังจากเคยนั่งแท่นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในครม.ทักษิณ2 ช่วง 15 มีนาคม 2548 ถึง 19 กันยายน 2549